สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมคอมมินิกนะครับจาก Channel Cominc Tube และ Vocabulary Tanoshimimashou EP นี้นะครับผมเราจะมาแชร์คำศัพท์ในเรื่องของการเรียกวันทั้ง 7 วันนะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับผม การเรียกวันในภาษาญี่ปุ่นเนี่ย คนญี่ปุ่นจะเรียกวันในภาษาญี่ปุ่นตามหลักธาตุทั้ง 5 นะครับ ตามแนวคิดของคนจีนก็คือ ไฟ น้ำ ไม้ ทอง และดินหรือพื้นโลกนะครับผม ส่วนอีก 2 วันจะอิงตามพระอาทิตย์และพระจันทร์นะครับผม ผมศึกษามาผมก็ มองว่า นอกจากเราจะรู้ว่าคำศัพท์นี้ใช้เรียกวันอะไร เรายังสามารถรู้ได้ว่า ตัวคันจิตัวเนี้ยมันแปลได้ว่าอะไรได้บ้าง ถือว่าเป็นการจำคำศัพท์ที่ได้ประโยชน์ 2 ต่อเลยเนาะโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปฟังการเรียกวันทั้ง 7 วันในภาษาญี่ปุ่นกันเลยครับ เกซึโยบิ เกซึโยบิ วันจันทร์ ตัวคันจิคำว่าเกซึนะครับ จะหมายความได้ว่าพระจันทร์ คาโยบิ คาโยบิ วันอังคาร ตัวคันจิคำว่าคานะครับ จะหมายความได้ว่าไฟ ซุโยบิ ซุโยบิ วันพุธ ตัวคันจิคำว่าซุยจะหมายความได้ว่าน้ำ โมคุโยบิ โมคุโยบิ วันพฤหัสบดี ตัวคันจิคำว่าโมคุ จะหมายความได้ว่า ไม้หรือต้นไม้ คิงโยบิ คิงโยบิ วันศุกร์ ตัวคันจิคำว่าคิงจะหมายความได้ว่าทองหรือเงิน โดโยบิ โดโยบิ วันเสาร์ ตัวคันจิคำว่าโด จะหมายความได้ว่า ดินหรือพื้นโลก และวันสุดท้าย นิจิโยบิ นิจิโยบิ วันอาทิตย์ ตัวคันจิคำว่านิจิ จะหมายความได้ว่าพระอาทิตย์ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการเรียกชื่อวันทั้ง 7 วันในภาษาญี่ปุ่นนะครับผม ก็สังเกตนะครับว่าท่องจำไม่ค่อยยากเท่าไหร่ในการเรียกนะครับ แต่ถ้าเป็นการเขียนก็อาจจะใช้ความจำที่ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าเป็นตัวคันจิ หลักการจำนะครับก็คือจำคันจิที่เป็นธาตุทั้ง 5 แล้วก็พระอาทิตย์และพระจันทร์นะครับ และนำมาประกอบกับคำว่าโยบิที่แปลว่าวันนะครับ อย่างวันจันทร์เกตซิโยบิก็อิงจากพระจันทร์ก็เป็นวันจันทร์ ก็ถือว่าจำง่ายพอสมควรนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง คนญี่ปุ่นครับ ส่วนใหญ่เขาจะนิยมเรียก อะไรแบบนี้ไม่ว่าชื่อหรือวันเนี่ยเขาจะใช้เรียกย้อนกลับนะครับผมอย่างเช่น คนไทยแต่เรียกว่าวันจันทร์ แต่คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเรียกเกตซิโยบิหรือว่าจันทร์แล้วค่อยวัน ก็ถือเป็นหลักการจำอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมใช้จำการเรียกวัน ก็แชร์ให้เพื่อนๆลองไปฝึกกันได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการเรียกวันทั้ง 7 วันในภาษาญี่ปุ่น ใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Cominc Tube ด้วยนะครับ ส่วนคลิปต่อไปนะครับ ผมจะมาต่อกันในเรื่องของการนับเดือนทั้ง 12 เดือนในภาษาญี่ปุ่นนะครับผมรอติดตามกันได้ครับสำหรับ Vocabulary Tanoshimimashou บ๊ายบาย สวัสดีครับ มาตาเน่。